วิถีกะเทยแก่ Eatery จากคุณผู้ชม ฉันรู้สึกเดจาวูผิดปกติมากเนื่องจาก ตอนนี้อยู่ที่บะหมี่เงินล้านนะคะ แล้วก็กาแฟนักบาสนะคะ ดิฉันนี่ดิฉันเดจาวูเพราะว่าความจริงดิฉันเคยมารีวิวร้านนี้แล้ว แต่ไม่ได้เอาลง <laughs> เนื่องมาจากความผิดของดิฉันเอง ความโกกังของดิฉันเอง อย่าเรียกโกกังเลยเรียกความเซ่อๆของฉันเองนะคะ คือ ถ่ายเสร็จแล้ว แล้วก็เรื่องความที่ตอนนั้นน่ะมันถ่ายแบบหลายอย่างรวมกันนะ นะคะ ก็เลย ลบฟุตอันนี้ทิ้ง <laughs> คือนึกว่ามันเป็นมันเป็นฟุตเดียวกันกับอีกร้านหนึ่งก็ลบฟุตอันนี้ทิ้ง ก็เลยไม่ได้เอาลงนะคะ เดจาวูมากแล้วก็ที่สำคัญ เอ่อร้านนี้เป็นร้านที่กินมาตั้งแต่สมัย จะสิบปีแล้วมาสมัยที่ฉันเริ่มมาทำงานที่เซโฟล่าแรกๆเลยตั้งแต่อยู่เอ็มควอเทีย นะคะ กาแฟนักบาสกับบะหมี่เงินล้านเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามเอ็มควอเทียนะคะลงจาก รถไฟฟ้า บี ที เอส ลงมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยฝั่งตรงข้ามกับเอ็มควอเทียเลยนะคะ เขาไม่ได้มีขายบะหมี่อย่างเดียวนะเขามีข้าวหมูแดงข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีพวก ข้าวข้าวราดแกงด้วยในตอนเช้านะเขาก็จะเก็บ นี่สั่งบะหมี่ไป ชาเย็นไป เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยขนาดไหนจ้ะไป อ่าละจ้าอ่ะอันนี้ชาเย็นนะคะ กาแฟนักบาสจริงๆนะเนี่ย ฉันไม่ได้ล้อเล่น อันนี้บะหมี่นะคะ บะหมี่หมูแดง มีหมูกรอบด้วยแล้วก็มีเกี๊ยว รส ของเด็ดเราต้องบอกว่าเด็ด เราอย่าไปปฏิเสธ <laughs> มันอร่อยจริงๆนะเธอฉันไม่ได้ล้อเล่น ฉันการันตีด้วยการกินร้านนี้มากกว่าสี่ปีห้าปี และฉันกินทุกวันด้วย น้ำหมูแดงเขาอร่อยมาก อันนี้เขาใช้หมี่เส้นเล็กนะคะ มันอร่อยจริง โคตรอร่อยอ่ะ น้ำหมูแดงอร่อยมาก เนี่ย มีหมูกรอบด้วย อันนี้หมูแดง แล้วก็มีไข่ มีเกี๊ยว อืม ด้วยความที่หมี่เขาเส้นเล็กนะคะมันก็เลยแบบ มันซึมน้ำน้ำไอ้น้ำหมูแดงง่ายมาก มันเข้าเนื้อ หมูกรอบคือกรอบจริง เขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีแต่บะหมี่นะคะเขามีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยด้วย เลิศ ชาเย็นอะไร ไม่ใช่ มันเป็นชาเย็นที่แบบ ชาเย็นชาเย็นอ่ะ ดูแถวเอานะจ๊ะอันนี้แถวรอนะ อร่อยไม่อร่อยก็ เห็นจากรูปเอาเองอะว่าอร่อยขนาดไหน แวะมาทานกันได้นะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามเอ็มควอเทียร์จริงๆนะอันเนี้ยฝั่งนู้นเอ็มควอเทียร์ข้างหลังจะเป็นเอ็มควอเทียร์ ร้านอยู่นี่ นะคะอ่ะ ไปละค่ะวันนี้มีธุระต่อนะคะ ให้รู้ว่าร้านประจำฉันจริงๆอ่ะสมัยทำงานที่นี่นี่คือร้านประจำฉันจริงๆนะ ไปละค่ะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายจ้า see ya.